ร่วมผจญภัยโดย ลิมาโคโค่รีสอร์ทอ่าวพร้าวเกาะเสม็ด ชาบูเคนทองหล่อซอย9สุดยอดความอร่อยที่คุณต้องลอง ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า คุณผู้ชมคะเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมปู่ย่าตายายของเรามักจะบอกว่าลูกโตขึ้นให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะหรือไม่ก็ให้ได้เป็นหมอนะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้าติ๊กจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสและรู้จักชีวิตของหมอว่าแท้จริงแล้วเป็นอย่างไรค่ะวันนี้นะคะติ๊กพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณหมอนายแพทย์จิรพัฒน์พุ่มฉายานายแพทย์ผู้ชำนาญการประจำโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์อำเภอพนมทวนค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
คุณหมอทำที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ทำที่นี่มาก็พฤษภานี้ก็ครบ4 ปีแล้วครับ
ครบ4 ปีค่ะเราต้องมาถึงที่ทำงานกี่โมงคะ
คือต้องมาถึงกี่โมงจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเลิกตรวจ8:30แต่ส่วนใหญ่หมอทุกคนก็จะมาประมาณ9 โมง
เพราะว่าให้พยาบาลเตรียมวัดความดันวัดส่วนสูงวัดไข้ชั่งน้ำหนักเอาไว้ก่อน
เพราะ พยาบาล ก็จะมา8 โมง8 โมงครึ่ง
ค่ะ
ถ้าเรามาพร้อมตรวจครบเลยคนไข้ก็จะ ไม่โฟลว์
อืม
ไม่ต่อเนื่อง
จะ
ใช่
ยังไม่ผ่านขั้นตอน
ใช่ ก็แล้วแต่อีกอย่างผมชอบโฟลว์ถ้ามี
นู้นมาก่อน อ่าฮะ
100 คนโฟลว์ทีเดียวเลยผมไม่มีหยุดนะ
มาเลย ไม่มีเบรก
เอาเลยทีเดียวเลยถ้าหยุดแป๊บนึงมาอีกเนี้ยมัน
ค่ะ ไม่ติด
ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่อง
สมองเรากำลังแล่นเลยเงี้ยมาเลย นอกจากนั้นอีกผมทุกวันอังคารที่2กับที่4กับวันศุกร์ที่3ของเดือนผมจะต้องออกไปตรวจคนไข้ที่อนามัยสถานีอนามัย
แล้วมีรถโรงพยาบาลไปส่งหรือว่าเราต้องเอารถเราไปเองคะ
คือปกติแล้วโรงพยาบาลจะมีจัดคนขับรถให้
อือฮึ
เราไปส่งหมอแต่ผมเองไม่ต้องการผมขับรถเองได้ผมเอาขับรถโรงพยาบาลไปขับรถไปเองเพราะผมเลิกตอนไหนผมก็ขับรถกลับ
โรงพยาบาล
ได้ไม่ต้องลำบากไม่เปลืองคนด้วยผมไปตลาดเขตวันหนึ่งอย่างเดือนหนึ่ง2 ครั้งวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100 คนนะ
อื
ตรงนั้นผมตรวจก็ตั้งแต่ไปถึงนู่นก็เกือบ10
ม
โมงตรวจยาวเลยเที่ยงก็ไม่ได้พักก็ตรวจยาวเสร็จประมาณบ่าย 1บ่าย 2ก็เลิกกลับ
เหมือนกับรู้ว่าหมอจะมาแล้วก็มารอตรงนั้น
ใช่ใช่เพราะเขานัดไปตรงนั้นถ้าตรงนั้นถ้าเราไม่มีตรงนั้นคนไข้อีก100 200ก็จะมาที่นี่
ค่ะ
ตรงอื่นอีกหลายอนามัยก็จะมาที่นี่
ไปสกัด
เพราะฉะนั้นตรงนี้
แบ่ง
ใช่มันก็จะแบ่งไปอยู่ข้างนอกบ้าง
แต่คุณหมอก็ไม่ได้เครียดมากใช่ไหมคะ
เครียด
เครียด แล้วถ้ารู้อย่างนี้ตอนแรกว่าเป็นหมอจะเครียดตั้งแต่เรียนจะเครียด
รู้อยู่แล้ว
โอ้รู้อยู่แล้วแต่ว่าต้องสนองนโยบายครอบครัว
รู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแต่ ก็ด้วยแล้วในเมื่อตอนนั้นเราแอนตี้มากเราไม่อยากเรียนแต่ครอบครัวให้เรียนเราก็เรียนแต่พอในเมื่อวันหนึ่งเราจบมาแล้วชีวิตเราเป็นแบบนี้แล้วเราเกิดมาเป็นหมอแล้วหน้าที่ของเราคือช่วยเหลือคนไม่หวังผลตอบแทน
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
คิดได้แค่นั้น
ค่ะ
ได้แค่นั้นคือเราจะเหนื่อยจะอะไรก็แล้วแต่แต่ แต่คือหน้าที่เราอะชีวิตเราไม่รู้ใครกำหนดไม่รู้เหมือนกันเราเดินมาทางนี้เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็คือเนี่ยช่วยเหลือคนเราไม่เคยเอาเปรียบคนไม่เอาวิชาชีพมาขายด้วย
ค่ะ